สวัสดีค่ะ มดค่ะ จากช่อง MarangMod Channel วันนี้มดจะมาแนะนำวิธีการใช้ถังคาร์บอนหรือว่าถัง co2 ค่ะ นี่เลย อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าคาร์บอนเป็นปัจจัยหลักสำคัญอีกตัวหนึ่งเลย ที่ช่วยให้ไม้น้ำของเราเจริญเติบโตได้ดีสมบูรณ์แข็งแรงและฟอร์มสวยนะคะ และต้นไม้บางสายพันธุ์นะคะ ถ้าไม่มีคาร์บอนก็คือเลี้ยงไม่ได้เลยนะคะมดแนะนำเลยนะคะ ถ้าเลี้ยงไม้น้ำควรมีคาร์บอนค่ะ โดยถังคาร์บอนตัวนี้นะคะ เป็นถังคาร์บอนทรงเตี้ยขนาด สาม ลิตรค่ะ ถังตัวนี้เขามีแรงดัน หนึ่งพัน พี เอส ไอ นะคะ หรือประมาณ เจ็ดสิบ บาร์ค่ะ เราก็จะต่อถังคาร์บอนเข้ากับหัว regulator ตัวนี้เลยค่ะ เป็นของแบรนด์ Bubble co2 ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ วัสดุของเขาเป็นทองเหลืองชุบโครเมียมค่ะ จึงมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องการรั่วซึมค่ะ ตัวนี้เขามีวาล์วปรับละเอียดในตัวเลยนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อตัวปรับละเอียดแยกค่ะ และมีอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกันนะคะ ก็จะมีตัวนับฟอง แล้วก็สายออกซิเจนสำหรับคาร์บอนค่ะ และอีกตัวหนึ่งก็คือหัว diffuser ตัวนี้เลยค่ะ นอกจากนี้เราควรจะต้องมีอุปกรณ์วัดปริมาณคาร์บอนในตู้ของเราอีกด้วยนะคะ ก็คือตัว Drop Checker ตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งน้ำยาของ Drop Checker ตัวนี้นะคะ เขาก็จะแสดงออกเป็นสี ให้ดูว่าตอนนี้ปริมาณของคาร์บอนในตู้ของเรามีมากหรือน้อยนั่นเองค่ะ เราไปเริ่มประกอบแล้วก็ติดตั้งกันเลยค่ะ มดจะต่อหัว regulator เข้ากับถังเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เทปพันเกลียวนะคะทุกคน เพราะว่าเขามียาง O-ring ให้ในตัวแล้วค่ะ ถ้าเราประกอบใช้งานไปแล้ว แล้วมีการถอดหัว regulator ออกจากถัง เราควรเปลี่ยนยาง O-ring ใหม่ทุกครั้งนะคะทุกคน แล้วเขาก็จะมียาง O-ring แถมอยู่ในกล่องหนึ่งเส้นด้วยนะคะ
Wow.
การขันเกลียวนะคะ เราจะใช้มือขันอย่างเดียวไม่ได้นะคะทุกคน เราต้องมีประแจมาช่วยนะคะ เพื่อป้องกันการรั่วซึมค่ะ เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราควรทดสอบการรั่วซึมด้วยนะคะทุกคน วิธีการทดสอบของมด มดจะเอาลงไปแช่ในน้ำเพื่อความชัวร์ค่ะ จากนั้นเราก็มาเปิดวาล์วหลักของถังเพื่อทดสอบกันเลยนะคะ ถ้าเปิดแล้วนะคะ แรงดันจะขึ้นมาที่ หนึ่งพัน พี เอส ไอ นะคะ และถ้าไม่มีฟองขึ้นมาแสดงว่าไม่รั่วค่ะ แล้วเรามาเปิดปรับละเอียดดูกันนะคะว่าคาร์บอนออกไหมนะคะ ว้าว คาร์บอนออกปกตินะคะ แสดงว่าใช้งานได้ค่ะ ผลการทดสอบทางนี้ก็ผ่านไม่มีการรั่วซึมค่ะ จากนั้นเราก็ประกอบนับฟองเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปในนับฟองนะคะ ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่สายออกซิเจนลงไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปให้ชิดเลยนะคะ หมุนให้แน่นๆนะคะทุกคน นี่ อึช เรียบร้อยค่ะ ปลายสายอีกด้านเราก็จะต่อเข้ากับหัว diffuser นะคะ แล้วเราก็ต่อเข้าในตู้ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็เปิดวาล์วใช้งานได้เลยค่ะ เปิดแค่ประมาณสองรอบก็พอนะคะ เราจะหมุนปรับละเอียดเพื่อนับฟองนะคะ ตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วมดจะตั้งไว้ หนึ่ง ฟองต่อวินาทีนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ตู้ ยี่สิบสี่มดแนะนำให้เปิดคาร์บอน หนึ่ง ฟองต่อวินาทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะคะ เราไม่ต้องคอยมาเปิดปิดอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวหมดนะคะ เพราะถังหนึ่งก็ใช้ได้นานถึง หก เดือนเลยค่ะ หรือถ้าใครอยากตั้งเวลาเปิดปิดพร้อมไฟ ก็สามารถซื้อโซลินอยด์แบบนี้มาติดตั้งได้เลยค่ะ และทั้งหมดนะคะ เราสามารถนำถังไปเติมที่ร้านรับเติมได้ทั่วประเทศเลยค่ะ เพราะถังตัวนี้เป็นเกลียวไทยมาตรฐาน ซี จี เอ สามสองศูนย์ รับรองถูกต้องค่ะ วิธีการติดตั้งและใช้งานถังคาร์บอนก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากอุดหนุนนะคะ ร้านเรามีจำหน่ายนะคะใน Shopee ค่ะ ชื่อร้านตู้ไม้น้ำ โฟร์ เค by แมลงมด อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ และที่สำคัญทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามเพจตู้ไม้น้ำ โฟร์ เค by แมลงมด ไปพูดคุยแล้วก็อัปเดตกันในเพจนะคะสำหรับวันนี้มดต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Thank you.